แฟนละครถึงกับเอ่ยปากให้คะแนนเต็มสิบสมการรอคอยช่องวันสามสิบเอ็ดไม่ทำให้ผิดหวังส่งคุณชายคว้าเรตติ้งพุ่งกว่าช่องสามเจ็ดคุณชายละครพีเรียดสุดเข้มข้นที่เล่าเรื่องราวรักต้องห้ามในสังคมชาวจีนที่ถูกปิดกั้นนอกจากอัดแน่นไปด้วยนักแสดงคุณภาพรวมถึงฉากและโลเคชั่นที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปประเทศไทยเมื่อ แปดสิบ กว่าปีก่อนและไม่ได้เล่าเพียงแง่มุมความรักของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เท่านั้นแต่ยังเล่าถึงความเท่าเทียมและปัญหาเชิงลึกในครอบครัวปฐมบทของรักต้องห้ามในเรื่องนี้เล่าผ่านฟิล์มธนภัทรกาวิละเป็นครั้งแรกที่สวมบทบาทชายรักชายหรือต้วนซิ่วกับตัวละครเทียนลูกชายของเจ้าสัวซงศักดิ์สิทธิ์แท่งทองและลี่ป๊อกเปียธิดามิตรธีรโรจน์ว่าที่ผู้นำรุ่นต่อไปของสมาคมห้ามังกรแต่ตัวตนของเขาไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมยุคนั้นคับคั่งด้วยเหล่านักแสดงมากฝีมือนำทีมโดยเหล่าครอบครัวตระกูลซ่งได้แก่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองในบทเจ้าสัวซงพี่ใหญ่และหัวหน้าสมาคมห้ามังกรที่ข้ามน้ำข้ามทะเลจากเมืองจีนมาทำธุรกิจค้าขายที่เมืองไทยป๊อกปิยธิดามิตรธีรโรจน์ตัวละครสำคัญอีกตัวที่ทำให้เรื่องเดินหน้าไปอย่างเข้มข้นในบทภรรยาเอกของเจ้าสัวซงผู้วางแผนปิดบังตัวตนของลูกชายแต่กลับทำให้เรื่องราววุ่นวายและผิดพลาดยิ่งกว่าเดิมแจมรัชตะหัมพานนท์รับบทจิวที่โชคชะตาพาให้มาพบรักต้องห้ามกับเทียนฟิล์มตรงตรงกฤษกรกนกทรลูกชายอีกคนของเจ้าสัวซงกับภรรยาคนรองที่ผู้เป็นแม่หมายมั่นวางแผนทุกอย่างเพื่อให้เขาได้สืบทอดสมาคมห้ามังกรเปยปานวาดเหมมณีรับบทจานภรรยาคนรองของเจ้าสัวซงที่พ่ายแพ้ให้กับลี่ทุกเรื่องแต่พร้อมทำทุกอย่างให้ลูกชายของตัวเองได้เป็นใหญ่มินลี่คามิลล่ากิติวัฒน์รับบทคุณหญิงพินสาวจอมแก่นคู่มั่นของเทียนพร้อมทัพนักแสดงอีกมากมายอาทิเต่าสมชายหญิงรัฐากิฟวันนะไอรมารัชตะนัททิวไผ่งามธนงศักดิ์สุภาการภัทรพลกันตพจน์หมวยชวนชื่นตีดอกสะดาวพิชยาทิมพาละและอื่นๆแค่เห็นรายชื่อก็อะดรีนาลีนพุ่งพล่านขั้นสุดล่าสุดละครลงจอรับชมตอนแรกปรากฏว่าเรตติ้งเปิดตัวดีเลย หนึ่งจุดเจ็ด ต่อจากนี้ความสนุกมีอีกเพียบห้ามพลาด